อันเบิร์ดเบอร์เกอร์อย่างเดียว สวยงามครับไม่นี่อยากกินมันฝรั่งทอดอย่างเดียวเลยอ่ะสบายจังเจ้านี้ลอล่าฉันไม่อยากกินหรือดื่มอะไรเลย ฉันอยากอยู่กับเอ็ดลีอ่ะมันจะเกิดปัญหาไหมอย่างเงี้ยได้ไหม เยี่ยม เยี่ยม ถ้าคุณ happy เชฟหัวหยีหัวฝอยก็ happy ไปกันต่อแต่ผมสงสัยว่าแบบจานเดียวกันนะแต่เราคนไม่รู้จักกันมากินกันได้ไงวะก็แปลกเลย <laughs> ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแล้วก็ไม่รู้จักว่าเฟรนช์ฟรายของใครด้วยเนี่ยใครอะ กรุณเฮ้ยทุกคนวันนี้เท่านั้นนะซื้อ4จ่าย3ประมาณนี้เปล่า โฟกเลิกพูดเถอะคุณเป็นบ้าบอสิ้นดีเฮ้ยแกยังไม่ได้ลองเลยด้วยซ้ำโอเคโอเคงั้นเอา2อันแล้วกันอ่ะแต่มันใช้ซื้อ4นะเว้ยซื้อ4จ่าย3อันนี้กินเบอร์เกอร์ผมจำได้ใช่ไหม อ่ะกินพายเหรอ อันนี้กินพาย โอเคกินพายคู่ด้วยนะ อันนี้อยากกินพายด้วยเอาดิเอาดิเอาดิอันนี้กินพายไหมอ่ะโฟกกินพาย